ธนาคาร CIMB THAI เปิดจองซื้อหุ้นกู้บริษัท ยูนิค เอ็นจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น จำกัดมหาชน ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 2 ชุดด้วยกันก็คือชุดแรกชุดที่ 1 อายุ 1 ปี 7 เดือนอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ 3.7 ถึง 3.85% ต่อปีเดี๋ยวใกล้ๆคงเปิดเผยอัตราดอกเบี้ยนะครับ และอายุ 3 ปี ชุดที่ 2 อายุ 3 ปี 6 เดือนอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะครับ 4.8 ถึง 4.95% ต่อปีเช่นเดียวกันเดี๋ยวช่วงใกล้ๆจะเผยอัตราดอกเบี้ยที่เป็นแบบคงที่นะครับว่าอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ช่วงไหนนะครับโดยอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทคือ BBB อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ BBB ลบนะครับโดยคาดว่าจะออกเสนอขายหุ้นกู้นะครับวันที่ 17 18 19 20 17 18 19 มกราคม 2566 จองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาททวีคูณครั้งละ 100,000 บาทเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปนะครับข้อมูลอยู่ในระหว่างกลต.พิจารณาซึ่งยังไม่มีผลใช้บังคับการจัดสรรขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้โปรดทำความเข้าใจในลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนเสมอสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้เพื่อไปศึกษาหุ้นกู้นะครับของบริษัท Unix Engineering and Construction จำกัดมหาชน